เป็นเรื่องซะแล้ว โค้ชวอลเลย์บอลประกาศเลิกทำทีมชาติ ดราม่าหนักไปแข่งไม่คุ้มงบที่ให้ไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเม็กซิโก รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดแรก เมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอียิปต์ ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยต้านไม่ไหว แพ้อียิปต์ไป หนึ่งต่อสาม เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ สิบเก้า ยี่สิบห้า และหลังจบเกมนะคะ แฟนวอลเลย์บอลได้ออกมาคอมเมนต์ในโลกโซเชียลกันอย่างมากมาย โดยมองว่าสาเหตุของความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ประกอบด้วย หนึ่ง เรื่องของการปรับตัวจากการเดินทางอันยาวนาน สอง การเล่นร่วมกันที่ยังทำได้ไม่ค่อยดี เหมือนต่างคนต่างเล่น ไม่เข้าขากัน และ สาม ปฏิกิริยาในการเล่นจังหวะต่างๆ ที่ค่อนข้างช้า ยังปรับตัวไม่ทัน ต้องสงสารน้องๆด้วยนะครับ ไปแข่งโซนอเมริกา เวลาห่างกัน สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมง ระบบรวนมากๆ ต่างคนต่างเล่นเสียมากกว่า พูดง่ายๆ ไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่ ทีมเวิร์กยังไม่ดีเลย ตัวเล็กกว่าเขาแทนที่จะพิ้ว ดันอืดและช้าไม่ไหวจริงๆ การเคลื่อนไหวในการรับลูกบอลยังช้าอยู่ค่ะ แต่เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ปฏิกิริยาเชื่องช้าไปหน่อย โค้ชต้องดูจุดนี้แล้ว สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของวอลเลย์บอลหญิงในเกมนี้ได้แก่ วริศลาศรีทาเลิศ และอชิรยาพรกำใจบุญ ทำไปทั้งหมด สิบสอง คะแนนเท่ากันนะคะ ส่วนผู้ทำแต้มสูงสุดของเกมนี้ได้แก่อิซซ่า โทกาลาของอียิปต์ทำไปถึง ยี่สิบห้า คะแนน ทั้งนี้แฟนวอลเลย์บอลไทยยังแห่ชื่นชมเฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศ ที่แม้จะอายุน้อยกว่าหลายคนในทีม แต่กลับกลายเป็นเดอะแบก หนึ่งในผู้ทำแต้มสูงสุดของทีมในนัดนี้ ถ้าไม่ได้เธอคงแย่กว่านี้แน่นอน และถือเป็นการโชว์ฟอร์มที่ดีต่อเนื่องมาจาก ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกอีกด้วย เรามาฟังคอมเมนต์บางส่วนกันเลยนะคะ ถ้าไม่มีวริศลาไปช่วยคงแพ้ขาดมากกว่านี้ น้องเฟิร์นมาแบก ยู ยี่สิบเอ็ด เฮ้อ เฟิร์น เราต้องแบกทั้ง ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด จริงๆนะเนี่ย น้องเฟิร์นวริศลา U สิบเก้า คือเดอะแบกกล้าเล่นมาก ชมวริศลาเล่นเกินตัวจริงๆ และงานนี้นะคะ มีเรื่องเข้ามาอีกแล้วค่ะ เมื่อหลังจบเกมการแข่งขันนะคะ โค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกิจ อินเลี้ยง หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทย U ยี่สิบเอ็ด ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กประกาศเลิกทำทีมชาติ พร้อมทั้งยังได้ระบุว่า ผมขอรับผิดชอบในครั้งนี้ ด้วยการเลิกทำทีมชาติตลอดชีวิตครับ และต่อมานะคะ โพสต์ดังกล่าวก็ได้ถูกลบออกไป ส่วนความจริงต่อจากนี้นั้น คงต้องรอให้โค้ชเอ็มออกมาการันตีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งโค้ชและนักกีฬาทีมสตาฟทุกๆคนด้วยนะคะ และยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสดราม่าอย่างหนักจากผลการแข่งขันในนัดนี้ของแฟนลูกยางสาวไทยบางส่วน โดยทางด้านยามินกฤษดานินสวัย กัปตันทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ที่ไม่ได้เดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่อิหร่าน โดยได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์วอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบเอ็ด แพ้อียิปต์ สามต่อหนึ่ง เซต และมีพี่ๆท่านหนึ่งแสดงความคิดเห็นซะยาวเลย และมีพี่อีกท่านโพสต์ตอบกลับว่า เห็นด้วย เสียดายมากเลย งบกีฬาอะ อยากจะบอกว่างบกีฬาเยอะมากมั้งคุณพี่ นอกจากนั้นยังแสดงความคิดเห็นอีกด้วยว่า กฤษดานินสวัย จะรั่วไม่เชื่อไปถามน้องนักกีฬาสิว่ารวยไหม เล่นลีกอาชีพแล้วรวยยัง ทำเอาแฟนลูกยางถูกใจกันเป็นจำนวนมาก เอาเป็นว่าสำหรับประเด็นเรื่องราวดังกล่าวนะคะ อย่าดราม่ากันเลยค่ะ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้น้องๆกันดีกว่าค่ะ เพื่อที่น้องๆนะคะ จะได้มีกำลังใจสู้ในแมตช์ต่อไปนะคะสำหรับโปรแกรมนัดต่อไป สาวไทย U ยี่สิบเอ็ด จะเจอกับเม็กซิโกเจ้าภาพนะคะ ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ